สวัสดีครับวันนี้เรามาดูมาชมพระเครื่องนะครับสำหรับ คนที่ชอบพระเครื่องนะครับพระเครื่องจะมีหลายแขนงนะครับ หลายเกจิอาจารย์ นะครับวันนี้เรามาดูมาชมของ ส่วนของพระกริ่งนะครับพระกริ่ง กริ่งเป็นกริ่งหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ขาวนะครับเป็นกริ่งอานาโยนะครับอานาโย ครับ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ อันนี้เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับในสมัยนั้น นะครับความสวยงามของพระกิ่งนะครับความสวยงามของพระกิ่งเรามาดูนะครับเนื้อหาสาระนะครับว่า เป็นยังไงนะครับดูเสียนนะครับดู หน้าตานะครับดูเม็ดพระพักนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ความสวยงามนะครับความเก่านะครับมันสอดแทรก ความเก่าอยู่นะครับ แล้วก็มีเม็ดฐานบัวเต็มๆนะครับ ความเป็น ธรรมชาติออกแบบพุทธศิลป์ครับความสวยงาม ครับเรามาดูมาชมไปพร้อมๆกันนะครับเป็นกริ่งอานาโยของหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ นี่เป็นกริ่งที่ มีเม็ดพระศกที่ นะครับเต็มๆสวยงามนะครับ ครับความเก่านะครับความเก่าความโบราณนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับนะ พูดถึงเรื่องความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าความสวยงาม ผมว่า เป็นพระกริ่งที่มีความสวยงาม นะครับพุทธศิลป์สวยงามมากๆนะครับ ไปศึกษาดูนะครับว่า กริ่งอานาโย นะครับ มีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับบางทีผมเล่าไปนะครับอาจจะไม่เชื่อนะครับแล้วก็ ไปศึกษามาด้านล่างจะต่อโค้ดนะครับต่อโค้ด run number เป็น run number แปดสามสองนะครับ นะครับความสวยงามก็ ดูตามที่ผมส่องให้ดูนะครับความสวยงามชัดเจนนะครับตามซอกตาม แขนนะครับ เป็นกริ่งอานาโยที่มีพุทธศิลป์สวยงามนะครับ ครับดูเม็ดพระศกนะครับเต็มเต็ม นะครับเม็ดพระศกสวยงามนะครับ ดูนะครับ ชายจีวร ผ้าไตรนะครับ สวยงามแล้วก็เก่านะครับ เป็นกริ่งที่ มี พุทธศิลป์สวยงามนะครับ เม็ดพระพักตร์เม็ดพระศก ที่มีความสวยงาม จัดอยู่ในอันดับพระกริ่งที่มีความสวยงาม อีกองค์หนึ่งนะครับ สามารถไปศึกษาดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ